แบมแบมสุดเดือด ทำไมคนไทยชอบดูถูกกันเอง ทำเอาแห่ติดเทรนด์ให้กำลังใจกันสนั่น เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับต่างเข้าไปส่งกำลังใจให้กับหนุ่มแบมแบม ก็อตเซเว่น หรือแบมแบมกันพิมุกภูวกุล ศิลปินเคป๊อปสัญชาติไทยที่เรียกได้ว่าโด่งดังเป็นอย่างมาก แต่กลับเจอประเด็นล่าสุดที่ทำเอาแบมนั้นต้องออกมาทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ โดยได้ระบุข้อความว่าทำไมคนไทยเราชอบดูถูกกันเองหลายครั้งแล้ว แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจ เราคนไทยบ้านเกิดเดียวกันแท้ๆ แทนที่จะเป็นกำลังใจให้กัน ดันมาพยายามดึงคนของเราเองให้ตกต่ำลง อยากให้ภูมิใจและยอมรับความสามารถของคนไทยเราเองบ้างนะครับ เรียกได้ว่าหลังจากเห็นข้อความดังกล่าวแล้วนั้น ก็ทำเอาอากาเซ่ต่างร่วมใจกันติดแฮชแท็กให้กำลังใจแบมแบมกันจำนวนมาก แม้กระทั่งสาวใบเฟิร์นพัสกรนักแสดงสาวตลกคนดัง ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในสตอรี่ไอจีเช่นเดียวกัน งานนี้ทำเอาเป็นกระแสเดือดสนั่นโซเชียลกันมากมายเลยทีเดียว